เตะอัดคนไทย
อืม
เตะอัด เออ ย้านมีลูกที่สองอ่ะ เอ้า เฮ็ดหลุดออกเอง
ครูอยากให้มันหนึ่งๆอยากให้มันเตะจุดโทษเตะจุดโทษจั่งม่วน บ่ว่าน่ะเตะจุดโทษ
น่าตื่นเต้นเนาะ
เอา
เอ้า มันก็บ่ทุ่มให้กัน มันก็เตะส่งกันดิ เอ้า แม่ เขียวอ่ะครูคะ
หมู่อัดตูนโอ้ตูนเอ้อคือบ่ปล่อยเขาอะ
ตูนเหนียวมากค่ะ กูว่าจักหน่อยเดี๋ยวมันก็รีแล้วแล้วมันก็แบบยื้อเวลาเอาครูคะ กับครูแล้วก็นอนแล้วก็
เออ
โอ้ยสีใดนี่
เหลือเป็นกิ่ง
สีน้ำเงิน
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเป่า
โอ้ยซ่าซ่า
อุ้ยบักน้อยเตะอัดเจ้าของ
เว้ย
อุ้ย
โอ้
โอ้ยเตะอัดแต่กัน
โอ้เก่งได้เรื่องนะนี่ แต่ก่อนก็เล่นเป็น
คู่กันแล้วพวกนั้น ครับกูสูบไปนั้นหยอดปลายใหม่
เป่า เป่าขายอาหารดีกว่าเป่า
บายบายนะครูคะบายบาย
ว่าปลายฝานั้น
ไส
กกบักลินใหม่
เด้เครื่องตรงไหม
แม่นผู้ใดนะ
ไอ้หนาวหรือเปล่า เอ้ยอุ้ยมันมีคน อย่านะ
ดูเดือดเว้ย
มันมีสิเตะไปแห้งๆเลยเนาะ
ออกไปแล้วครับลูกนี้
เนี่ยตรงนี้
ถอยเลยลูก ยิงเทื่อเดียวเลยเนี่ย <coughs> อุ้ย
เอามานี่
อาด ไป
เตะของสาวนั่นน่ะ
ขวด <coughs>
โอ้
อุ้ย
ย
คือรับแนวนั้น
คนหลายหลาย <laughs> ขอทีมสีเหลืองนี้ก็โหด
ตูนปีนี้สร้างการได้ตูนปีก่อนเป็นโลกกระจอกเขา เอ้า เป๋งเตะออกอย่างเดียวเว้ยเป๋ง <coughs>
เสื้อเขียวคือหมาดแท้น่ะ อุ้ยสีอันนี้คงบ่คู่กับเมื่อ จะมีคนแรงจ้ะ โอ้ยจะมาเฮ็ดแฮง
โอ้ยยิงแฮง
โอ้ยมาแลนอีหยังเขาเรียกว่าเตะบอลอัด
เฮ้ย มีสิทธิ์นอกโหลดได้
กระปั่นซอยแล้ว
โอ้ตูนสาม
มีแต่เสียงตูน เฮ้ย อุ้ยสปีดแย่งรอดพวกเอ้ยยิงไกลหรอก
1-1แน่จังมวน เฮ้ยเรียบร้อย ผู้ใดยืนฟังทางนั้น
ใครคะ
ฟังทางนั้น
มีโกกอบ ไอเจลไอจิมมี่ค่ะ
อ๋อไอ้พวก
พวกเตะบอลนำกันล่ะ
เออ
แบบเก่ง คุณคะมีโอกาสลุ้นจุดโทษนะ
เออยิงจุดโทษจะม่วน
เฮ้ย ป๊าดเต็งเหลง เฮ้ย ว่าถ้าเบิ่งอาจจะมีลูกที่สองก็ได้นะ
อืม แม่นหอยเว้ยแม่น
เอ้าถนัดขวาทำไมไปเตะอยู่หม้องหั้นน่ะ โอ้ยเตะอาทีมเจ้าของบักตูน เอ้ยแม่น โอ้ย มันไม่ใช่หรอ เฮ้ย
เรียบร้อย เอ้าโอ้ย
เล่นแบบหวาดเสียวมาก ยังเป็นหยัง แม่ ไว้มานั่งผี หมวกเจ้าอยู่นี่ โอ้ยหล่อนเลยล่ะ สวย โอ้ย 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 มาดูท่าพร ปั่นเพิ่งแนวนั้นคือ
เด็กน้อยก็ข้อกู
โอ้ย แค่ได้ปิด
เด็กน้อยอยู่
มาเอาสามอ่างเด้อ เสือหอดแล้ว
เด็กน้อยมันกอก
เย้ เอาสามมาปูอ่างเด้อ โอ้ย นั่งนั่งกันเด้อ
บ่โดน
ปั้นหาเก้าอี้มาให้ครูนั่งนะ
ไปเอาเก้าอี้สีเหลืองให้ครูนั่งนะ
บ่
เอา ปั้นเลยเวลา
เบิ่งบอลก็บ่ได้สนใจใครเลย
โอ้ เออ จำไว้
ครับ ผมบ่ได้จำเลยครับ
จำไว้
ปาวลีตัวใหญ่ๆ นั่นกับเบียร์แล้วที่ไหน ไอ้พ่อ พ่อ เปา เปา